สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูรัตดาพรนะคะ หรือครูจอยนี่เองนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มาพบกันครั้งแรกของเทอมที่สองภาคเรียนที่สองนะคะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะอ่ะวันนี้นะคะครูจอยก็จะมาสอนในเรื่องลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตจะเป็นยังไงนั้น เราไปเรียนรู้กันพร้อมๆกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ครูจอยก็จะพาเด็กๆทำเบรนยิมกันก่อนนะคะ เตรียมความพร้อมก่อนนะลูกนะอ่าโดยการใช้นิ้วมือนะคะอ่าเดี๋ยวครูจอยจะทำให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆดูสักสองรอบก่อน แล้วเด็กๆค่อยทำตามครูจอยและทำพร้อมๆกันนะคะอ่าดูก่อนนะลูกนะโดยใช้นิ้วของเราทั้งห้านิ้วนี้นะคะ ก็จะมีนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง แล้วก็นิ้วก้อยของเรานะคะ โดยการเอาแต่ละนิ้วมาประกบที่นิ้วโป้งนะคะ สลับกันไปนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจอยจะทำให้ดูนะคะ นิ้ว ถ้าครูจอยบอกว่านิ้วชี้ก็เอานิ้วชี้มาหานิ้วโป้งนะคะ ชี้ กลาง นาง ก้อย อ่า ถ้าครูเอ่ยนิ้วไหน นิ้วนั้นจะลงมาหานิ้วโป้งทันทีนะคะ ก้อย นาง กลาง ชี้ แบบนี้นะคะ สลับกันไปนะคะลูก ทีนี้เด็กๆชูมือขึ้นมาเลย แล้วมาทำพร้อมกันกับคุณครูจอยนะคะ อ่า พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ไปเลยค่ะ ชี้ กลาง นาง ก้อย อ่า เก่งมากค่ะ ก้อย นาง กลาง ชี้ อ่า ได้ไหมคะ อีกรอบหนึ่งนะคะลูก ชี้ กลาง นาง ก้อย ก้อย นาง กลาง ชี้ อ่า เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆค่ะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ เก่งมากเลยนะคะ เด็กๆค่ะ เก่งกันทุกคนเลย วันนี้นะคะ ก็ครูจอยบอกว่าจะมาเรียนรู้ เรื่องอะไรคะลูก ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ แป๊บนึงนะคะ ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ค่ะมาดูกันเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิต อ่านี่นะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ครูจอยก็จะพาเด็กๆมาทบทวน สิ่งไม่มีชีวิตนั้นมีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆจำได้หรือเปล่าว่า สิ่งไม่มีชีวิตนั้นมีอะไรบ้าง เราไปทบทวนกันก่อนนะคะ อ่ามาแล้ว สิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ก็จะเช่น อ่าบ้าน เช่นบ้านนะคะ บ้านของเรานะคะ ไม่มีชีวิตนะลูก แล้วก็ หนังสือ หนังสือ ดินสอ อะไรประมาณนี้นะคะ ไม่มีชีวิตนะคะ อ่ากระเป๋า กระเป๋าเป้ กระเป๋านักเรียน กระเป๋าที่เรา ใช้เดินทางสะพายใส่ของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็ไม่มีชีวิตนะลูกนะ อ่ะ ต่อไป รถยนต์นะคะ รถยนต์ก็ รถจักรยานหรือรถเครื่องรถมอเตอร์ไซค์นี่ค่ะ ก็ไม่มีชีวิตนะลูกนะ รถไฟอย่างเงี้ยไม่มีชีวิตนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ โต๊ะเก้าอี้นะคะ ที่เรานั่งเรียน นั่งทานข้าว เนี่ยค่ะ โต๊ะโซฟาอะไรแบบนี้ก็ไม่มีชีวิตนะลูกนะ ที่นอนอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่มีนะคะ ไม่มีชีวิตเหมือนกัน แล้วก็ รองเท้านะคะ รองเท้าจะเป็นรองเท้านักเรียนรองเท้าที่เราใส่ไปเที่ยวรองเท้าผ้าใบอย่างเงี้ย ก็เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตเหมือนกันนะคะลูกอ่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะไปเรียนรู้ ลักษณะของสิ่ง ไม่มีชีวิตนะคะอ่ะก่อนอื่นครูจอยจะให้เด็กๆฟังเพลงนะคะ สิ่งไม่มีชีวิตก่อนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
สิ่งไม่มีชีวิตไม่เคยหิว ลมเฉียดชิว
ลม
หนาวเหน็บ
น้ำใน
ไม่เจ็บไข้
เจ็บ
ไม่กังวล ไม่รู้สึก
ไม่รู้สึก
ไม่หายใจ เดินไม่ได้
เดินไม่ได้
ไม่เติบโต ไม่อกงาม
ไม่
สิ่งไม่มีชีวิตไม่เคยหิว ลมเฉียดชิว หนาวเหน็บ ไม่เจ็บไข้ ไม่กังวล ไม่รู้สึก ไม่หายใจ เดินไม่ได้
เดินไม่ได้
ไม่เติบโต ไม่งอกงาม
อ่า ก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆค่ะ ฟังอีกรอบไหมคะ ฟังอีกรอบเนาะ ฟังอีกรอบก่อนนะคะ ฟังแล้วจำด้วยนะว่าเขาพูดอะไรบ้างร้องถึงอะไรบ้างนะคะ
สิ่งไม่มีชีวิตไม่เคยหิว ลมเฉียดชิว หนาวเหน็บ ไม่เจ็บไข้ ไม่กังวล ไม่รู้สึก ไม่หายใจ เดินไม่ได้ ไม่เติบโต ไม่งอกงาม สิ่งไม่มีชีวิตไม่เคยหิว ลมเฉียดชิว หนาวเหน็บ ไม่เจ็บไข้
ไม่เจ็บ
ไม่กังวล ไม่รู้สึก ไม่หายใจ
ไม่
เดินไม่ได้ ไม่เติบโต ไม่งอกงาม
ก็จบไปแล้วนะคะ จบไปแล้วนะคะเด็กๆค่ะ เขาบอกว่ายังไงบ้างคะลูก สิ่งไม่มีชีวิต ไม่อะไรบ้างคะ จำได้ไหม อ่ะ ยังจำไม่ค่อยได้ใช่ไหมล่ะ ทีนี้เรามาดูกันเลยนะคะว่า ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตนั้น เป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะหนึ่ง มาแล้วนะคะ ไม่กินอาหารก็คือไม่หิวนะคะ ในเพลงเขาบอกว่า สิ่งไม่มีชีวิตก็จะไม่หิว ก็คือเขาก็จะไม่กินอาหารเลย เพราะว่าเขาไม่หิวไม่กินอาหารเลยนะคะอ่ะไม่กินอาหารไม่หิว นะคะ จะไม่มีความรู้สึกเลยนะคะ อ่ะต่อไปนะคะ ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตอันต่อไปก็คือ ไม่หายใจนะคะ ไม่หายใจเหมือนเรา เราอะเป็นเป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะ เราก็หายใจ นะคะอ่าถ้าเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตนี้ ลักษณะของเขาก็คือจะไม่หายใจนะคะ อ่า ไม่กินอาหารไม่หายใจ และอีกอันนึงก็คือ ไม่สืบพันธุ์นะคะ หรือไม่ขยายพันธุ์จะไม่มีลูกนะคะ จะขยายพันธุ์ด้วยตัวเองไม่ได้นะคะ สมมติว่าเราซื้อโต๊ะมาตัวหนึ่ง มันจะสามารถขยายออกไปเป็นสองตัวสามตัวไม่ได้นะคะ นอกจากเราจะซื้อใหม่หรือเราสร้างขึ้นมาเองใหม่นะคะอ่ะต่อไปนะคะ ไม่เจริญเติบโตนะคะ สมมติว่าเราซื้อ ตุ๊กตามาตัวหนึ่งตัวเท่า นี้ตัวเท่ากำปั้นครูจอยเนี่ย ตัวเท่าฝ่ามือเนี่ย เขาจะไม่สามารถ โตไปกว่านี้ได้นะคะเขาก็จะเท่าเดิมเนี่ยแหละค่ะจะเท่าฝ่ามือหรือจะเท่าถ้าเราซื้อมาเท่าฝ่ามือก็จะเท่าฝ่ามือถ้าซื้อมาเท่ากำปั้นครูจอยนี้ก็จะเท่ากับ กำปั้นครูจอยไปตลอดเลยนะคะจะไม่สามารถเจริญเติบโตขึ้นมาได้นะคะจะไม่สามารถเจริญเติบโตเองได้เลยนะคะ อ่า มานะคะ ก็คือ ไม่เคลื่อนไหวนะคะเราวางไว้ที่ไหนเขาก็จะอยู่ตรงนั้นนะคะ เขาจะไม่ขยับไม่เดินไม่ไปไหนเลยจะอยู่ตรงนั้นที่นั้นที่เราวางไว้นะคะนอกจากเราจะยกไปแล้วก็ไปวางที่อื่นอย่างเงี้ยเขาถึงจะไปได้หรือว่าเราลากอย่างเงี้ยเขาถึงจะไปได้นะคะแต่ถ้าจะให้เขาเดินเคลื่อนไหวไปได้เนี่ยเขาไม่เคลื่อนไหวนะคะเขาไม่เดินนะคะเขาจะเดินไม่ได้เคลื่อนไหวไม่ได้เลยนะคะอ่ะทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะมาทบทวนนะคะลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะก็จะ ไม่กินอาหารไม่หิวนะคะ อ่าลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะจะไม่กินอาหารไม่หิวเลยนะคะเรามาก็จะไม่หายใจไม่หายใจนะคะอ่าไม่สืบพันธุ์ตัวนี้นะคะไม่สืบพันธุ์แล้วก็ไม่เจริญเติบโตนะคะจะไม่สามารถโตขึ้นเองได้นะคะไม่เหมือนเด็กๆนะเด็กๆทั้งทานข้าวทั้งดื่มนมนะคะเด็กๆก็จะโตขึ้นมานะคะเพราะว่าเด็กๆเป็นสิ่งที่มีชีวิตถ้าเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตเนี่ยจะมีลักษณะที่ไม่สามารถโตขึ้นได้ด้วยตัวเองนะคะไม่กินอาหารเลยนะคะเหมือนตุ๊กตาที่บ้านเราอะค่ะลูกเหมือนน้องหมีของเราอะเขาจะไม่สามารถโตขึ้นได้เลยนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้กินอาหารไม่ได้หายใจนะคะแล้วก็น้องหมีก็จะไม่สามารถเคลื่อนไหวไปไหนเองได้นะคะนอกจากเด็กๆจะอุ้มน้องหมีไปนั่นเองนะคะทั้งหมดนี้ก็คือลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะเด็กๆคะวันนี้นะคะครูจอยก็มีการบ้านนะคะมาให้เด็กๆทำนะคะก็คือการบ้านเล่มนี้นะลูกนะเล่มสี่นะคะแบบฝึกหัดนะคะเล่มสี่นะคะแบบฝึกหัดการเตรียมความพร้อมแบบบูรณาการนะคะเล่มสี่นะคะก็จะคือหน้าที่สองนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนนับจำนวนแล้ววงกลมล้อรถล้อมรอบตัวเลขหกนะคะเท่ากับจำนวนนะคะอ่ามานับเลยนะคะนับพร้อมกันเลยนะลูกนะช่วยกันนับนะคะครูจอยจะวงให้นะนับไปพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีถ้วยโหลนี้มีกี่อันคะลูกคะอ่าใช่แล้วค่ะมีหกใช่ไหมคะเราจะวงตัวไหนนะเราจะวงตัวไหนนะอ่ามีหกนะไหนเลขหกนะตัวไหนนะคะอ่าเด็กๆช่วยครูจอยดูด้วยค่ะเลขหกตัวไหนเอ่ยอ่าติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่า เก่งมากค่ะ เลขหกก็คือตัวนี้นะคะ เลขหกหัวลงตัวนี้นะคะ อ่า เราก็วงกลมแบบนี้นะคะลูก โดยใช้ดินสอของเรานะคะ วงไป แล้วก็มาระบายสีนะคะ ระบายสีขวดโหลทั้งหมดนี้หกขวดนี้นะคะ ให้สวยงามนะคะ ไม่ให้ออกนอกเส้นนะลูกนะ อ่า การบ้านของเราก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูจอยก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะคะลูก ไว้พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ